อินทรวิเชียรฉันท์ 11 จากสามัคคีเพทคำฉันท์ ทำนองเสนาะ ดังนี้ค่ะ ปิ่นเขตมคธขัตติยราชธำรง ยังทัพประทับตรง นคเรศวิสาลี ภูธรทสังเกต พิเคราะห์เหตุ ณ ธานี แห่งราชวัตถี คณะเสิกประชิดแดน เฉยดูบ่รู้สึก และมินึกจะเกรงแกลน หรือคิดจะตอบแทน ระนาทัพระงับภัย นิ่งเงียบสงบงำ บ่มิทำประการใด ปรากฏประหนึ่งใน บุระวางและร่างคน